แต่สามจังหวัดภาคใต้ของครูนี่ครูผู้ใหญ่สรรเสริญนะ ชื่นชมมากเลย หัวใจนี่ เป็นผู้ให้แสงสว่างอย่างเดียวความมืดจะขนาดไหน ดวงตะวัน ดวงจันทร์ดวงดาวก็จะทอแสงไปเรื่อยๆ ในท่ามกลาง ความมืดมน นี่นะจ๊ะ ยังยืนหยัดหยัดสู้ตรงนั้นนะ ครูผู้ใหญ่เห็นแล้ว ชื่นชมมากเลยเนี่ย ท่านยังยืนยันว่า ไม่หนีไม่ย้าย ครูไม่ใหญ่ชื่นชมจริงๆเพราะใครๆทำอย่างท่านยาก ท่านสร้างปรมัตถบารมี ยืนหยัดยืนยันว่าจะเป็นผู้ให้แสงสว่างที่นั่น อะไรจะเกิดก็ไม่กลัวเพราะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง บางโรงเรียนถูกเผาไปแล้วนี่นะมีจดหมายจากเด็กนักเรียน มาถึงคุณครู ครูครับ ครูอย่าโกรธผมเลย พระเจ้า สั่งให้ผมมาเผาเผาโรงเรียน สั่งให้ผมมามาฆ่า มาเผาโรงเรียน โอ้ ไอ้อย่างนี้อ้างพระเจ้าแล้วล่ะ ครูไม่ใหญ่ในความรู้สึกของครูไม่ใหญ่นะ พระเจ้าท่านเป็นคนดีนะ มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ท่านรักทุกคนในมนุษย์ แต่มนุษย์นี่ที่มันมีกิเลสความโลภความโกรธความหลง อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่เนี่ยอยากจะครอบครองสิ่งนั้นสิ่งนี้คนสัตว์สิ่งของไปอ้างกันนะ ไปอ้างท่าน เหมือนเหมือนลูกน้องอ้างผู้ใหญ่เนี่ยอ้างผู้บังคับบัญชาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเลยที่ผู้บังคับบัญชาไม่ได้รู้เรื่องเลย ว่าเองเออเองสรุปเองหมดเลย นี่ก็ในทำนองเดียวกัน แต่เด็กนั่นก็ยัง คือคุณครูท่านนี้ท่านเป็นคนที่น่ารักน่าเคารพ น่าเลื่อมใสและเด็กรักมาก แต่เด็กถูกเสี่ยมสอนนะไม่ถูกสั่งสอนสั่งสอนในครูในโรงเรียนแต่เสี่ยมสอนครูที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ตามป่าตามเขาตามดอย ไปสอนให้ทำอย่างนี้ ความรักและผูกพันเพราะความดีของครูก็ยังเขียนจดหมายมาบอกครูจะโกรธผมนะครับแสดงส่วนลึกๆมีเชื้อแห่งความดีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถสอนได้ ดังนั้นนี่ถ้าเสียงนี้ กูก้องได้ยินไปถึงแล้วก็ช่วยบอกกันเถอะบอกเลิกเถอะ อย่าไปทำสิ่งที่สวนทางกับคำสอนของพระศาสดาเลย แล้วก็เราจะได้อยู่ร่วมกันในโลกนี้ อย่างสันติสุข นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ มนุษย์กับมนุษย์ไม่ใช่เป็นศัตรูกัน แต่ศัตรูร่วมของมนุษย์ที่แท้จริงของมนุษย์ มัน คือ โลภะโทสะโมหะ ซึ่งถูกส่งต่อมา จากพญามารนั่นแหละ กิเลสมานี่มาจากพญามารตัวใหญ่ๆเป็นฉากหลังนู้น เราต้องมารวมใจหยุด ในกลางกายเนี่ย แล้วก็ไปถึงตำแหน่งที่ถูกต้อง หลับตาแล้วไม่มืดแล้วเราก็ไปค้นหาดูว่าใคร ส่งความโลภความโกรธความหลงมาบังคับให้มนุษย์ ทะเลาะกันไม่รู้จักกัน อะไรต่างๆเบียดเบียนกันอย่างนี้นู่นนู่นนู่นละศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์เหมือนเชื้อโรค เป็นศัตรูร่วมของมนุษย์ เชื้อโรคนะ ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ไหน <laughs> มันไปหมดเลย มัน เป็นโรคอะไรเป็นโรคติดต่อหมดเลย ตายได้ทั้งนั้นเลย เชื้อโรค แต่อันนี้เป็นเชื้อกิเลส นี่มันก็คล้ายๆกันนะครับมันเป็นปันนั้นนะ นี่เป็นปนัน ปันนั้นนะ เหมือนอย่างนั้นแหละ อืม ถ้าจะหักติดต่อกันแล้วเนี่ย ควรจะเป็น ความ รักที่ ติดต่อกันจะดีกว่าความโกรธ ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษที่คิดได้เดี๋ยวนี้ Love virus อ่า ไวรัสไวรัสแห่งความรักแพร่กระจายไปแล้ว อืม ลืมไปเลยถึงไหนก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว Love virus โรครักติดต่ออ่า กระจาย ดีเนาะ